ทุกจังหวะเทศกาล
ค่ะ
จะเป็นจังหวะอ้อนแม่ยกของบรรดานักการเมือง ในช่วงสงกรานต์ก็เช่นกัน
อืม
แม้ปีนี้จะวังเวงแม้ปีนี้จะกร่อย
ค่ะดูเหงาเหงา
จะเงียบสงัด
ดูแลตัวเองกันอยู่กับตัวเอง
จะเงียบสงัด แต่ว่า มันเป็นจังหวะที่นักการเมืองเขาก็ต้องออกมาอ้อนแม่ยก
อืม
พื้นฐานที่สุดเลยนะ บรรดานักการเมืองสมัยนี้ก็นิยมอวยพร ผ่านหรือส่งความปรารถนาดีๆส่งความห่วงใย ไปถึงบรรดาแม่ยกผ่านโซเชียลมีเดีย
ใช่เดี๋ยวนี้เขาใช้ช่องทางตรงนี้แล้วก็ไปถึงกันได้ด้วยบางทีแม่ยกก็มาตอบด้วย
พื้นฐานเลยนะอวยพรปีใหม่ไทย
ค่ะ
พื้นฐานเลยนะ
พื้นฐานเบื้องต้นง่ายๆเพราะฉะนั้นช่วงนี้
อวยพรปีใหม่ไทยมีความสุขเยอะๆในจังหวะปีใหม่ไทย
แต่ปีนี้ต้องอวยพรใหม่ ให้ปลอดภัยจากโควิด -19 นะคะ
เอา แต่มีนักการเมืองอยู่คนหนึ่ง
อืม
ประหลาด
อืม
อวยพรปีใหม่ไทยอ้อนแม่ยกแบบประหลาดประหลาด
ค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมาถามหาสาวเอ๋ปารีณาใช่ไหมครับ
ใช่บอกเอ๊ะเกาะติดหน่อยนะเรื่องราวคุณเอหายไปไหนเรื่องที่ดินราชบุรีหายไปไหนทำไมข่าวเงียบไปเลย
วันนี้เธอมาแล้วครับ
เธอมาแล้วแต่ไม่ได้เรื่องที่ดินค่ะ
เธอมาอวยพรในจังหวะปีใหม่ไทย
ค่ะ
ไปดูสิครับ เธอโพสต์ อวยพรสวัสดีปีใหม่ไทยแบบไหน
อืม
แบบไหนล่ะครับก็ต้องบอกว่าแบบเอ๋ๆจริงๆนะ
แต่ที่บ้านเขาเรียกว่าเรียกแขกค่ะ
อ่ะโอเคเอา Facebook สวัสดีปีใหม่ไทยของสาวเอ๋ปารีณาขึ้นจอเลยนะ
เอามาดูกัน อันนี้ค่ะไม่ผิดนะคะเป็น Facebook คุณปารีณา ไกรคุปต์ค่ะดูบนหัวนะคะ Facebook คุณปารีณาค่ะแต่ไม่รูปคุณพ่อ
ด้านบนสุดสวัสดีปีใหม่ไทยใต้ข้อความดังว่าเป็นภาพของคุณพ่อ
คุณพ่อทวีไกรคุปต์ยกมือสวัสดีพร้อมกับข้อความดังนี้โอ้โหนี่เลยต้องฟังต้องอ่านนะคะ
เช่น
ขอให้ผู้ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับทวีไกรคุปต์ค่ะลงชื่อด้วยนะคะ
ใต้ชื่อทวีไกรคุปต์บรรยายสถานะเสร็จสรรพเรียบร้อย
ครบจริงๆ
บิดานางสาวปารีณา ไกรคุปต์วงเล็บสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
กลัวจะไม่รู้
ประธานโทษฮะประธานโทษฮะ
กลัวไม่รู้
ตกลงจะอ้อนแม่ยกในจังหวะปีใหม่ไทยหรือจัดหนักคุณพ่อครับคุณเอ๋ครับ
เรียกแขกให้คุณพ่อนะเนี่ย
เรียกแขกให้ตัวเองด้วย
เรียกแขกให้ทั้งคุณพ่อและทั้งตัวเองเลย
ดูไปดูมาดูไปดูมาผมก็จะว่าจะจัดหนักคุณพ่อนะ
อืม
ใช้จังหวะปีใหม่ไทย แดกคุณพ่อหรือเปล่าเนี่ย
เออ
จิโกเขาเรียกว่าแดกพ่อนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
จำได้ไหมครับเรื่องหนึ่งที่เป็นความหนักอกหนักใจของเอ๋ปารีณาก็คือ ความประพฤติบนท้องถนนของคุณพ่อ
คุณพ่อเนี่ยก็อายุมากแล้วแต่คุณพ่อก็ชอบขับรถแล้วก็ชอบไปเฉียวชนไปมีเรื่องมีราวบนท้องถนนกับคนอื่นสม่ำเสมอ
ในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาไปก่อวีรกรรม
เอาธันวาไหม
บนท้องถนนอย่างน้อยๆ3ครั้งใหญ่ๆด้วยกันเป็น3ครั้งที่
โอ้โห
มันทำให้เสื่อมทั้งตัวคุณทวีไกรคุปต์และเสื่อมไปถึงลูกที่เป็นสสด้วย
ลูกด้วยครอบครัวมันกระทบไปหมดนะ
เหตุการณ์แรกเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 2562 เกิดเหตุการณ์อะไร
อันนี้จำได้เลยเกิดที่นะคะที่ราชบุรีนั่นแหละที่ไปเฉี่ยวชนกับมอเตอร์ไซค์จำได้ไหมคะแล้วก็มีคลิปออกมาให้ดูว่าเอ๊ะตกลงพอเฉี่ยวชนแล้วหนีไหมหรือไม่หนีลงมาดูหรือไม่ลงมาดูหรือต้องไปตามตัวให้กลับมาดูนี่แหละค่ะคลิปดังว่า
ยังจำคลิปบนจอได้ใช่ไหมครับ
ชนจอยยอนน้องมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งนะคะล้มไปเลยแหละ
ครับ เฉี่ยวชนมอเตอร์ไซค์จนล้มคว่ำกลางสี่แยกริมคลองชลประทานแล้วก็ขับรถหนี
ค่ะ
ปรากฏว่ามี รถขับประกบแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ตลอด
ถูกต้องเห็นภาพโดยตลอดชนเสร็จแล้วก็ออกไปเลย
โอ้โห โอ้โห
แล้วยังไงต่อล่ะ
เหตุการณ์ที่2 27 ธันวาคม 2562 หลังจากเกิดเหตุเพียงไม่กี่วัน
ไม่กี่วันเอง ไม่กี่วันเองค่ะเกิดเหตุจนได้ค่ะ
คนรู้เพราะอะไรทราบไหมฮะ
เพราะอะไรคะ
คนรู้
กล้องค่ะกล้อง
เพราะอะไรทราบไหมฮะเรื่องของเรื่องก็คือเมื่อวันที่ 27 ธันวาเนี่ย คุณทวีไกรคุปต์แกก็ขับรถมาที่รัฐสภาตั้งใจจะมาเจอนักข่าวจะมาเปิดใจอะไรบางเรื่องกับนักข่าว
ใช่ค่ะ ใช่
ทันทีที่ป้ากับนักข่าว คุณทวีไกรคุปต์ก็ปรารภขึ้นมา ช่วงนี้ดวงไม่ดี เกิดเรื่องบนถนนซ้ำๆๆๆนี่ก็เพิ่งไปชนท้ายรถชาวบ้านเข้าแถวแถว
เซ็นทรัลปิ่นเกล้า
บรมราชชนนีแถวแถวช่วงปิ่นเกล้าเซ็นทรัลปิ่นเกล้า
เซ็นทรัลปิ่นเกล้าแถวนั้นแหละ บอกนักข่าวเสร็จสรรพเลย
บอกนักข่าวเลยในบัตร
ว่าเพิ่งไปชนมาอีกละ จากวันที่21 27เพิ่งไปชนมาอีกละ
แล้วไม่แค่นั้นนะ
หลักฐานมันมี
สาวเจ้าของรถคันที่ถูกชนท้าย ก็เอาภาพจากคลิปหน้ารถของตัวเองมาประจานคุณทวีซ้ำอีกดาบหนึ่ง
ใช่
คือหลังจากที่ถูกชนท้ายใช่ไหมครับรถของคุณทวีก็ไม่หยุดไม่ดูก็แซงแล้วก็ขับไปเลย รถคันที่ถูกชนท้ายรถของผู้เสียหายก็ขับตามจึงได้ภาพจากกล้องหน้ารถ นะครับ
ไม่ได้จอดรถทันทีนะไปแล้วมีการคุยเพราะได้เห็นคลิปนี้เหมือนกันนะมีการโต้เถียงกัน
เหตุการณ์ที่ 3เหตุการณ์ที่3 19 กุมภาพันธ์ 2563 เหตุเกิดในตัวเมืองราชบุรี
ใช่ค่ะ
มีรถผู้เสียหายจอดอยู่หน้าร้านใช่ไหมครับ
จอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งแถวแถวราชบุรีในพื้นที่คุณทวีนั่นแหละ
ปรากฏว่าคุณทวีก็จะจอด ที่ท่าไหนไม่ทราบถอยไปเบียดรถที่เขาจอดอยู่แต่เดิม
นี่เขาจอดนิ่งๆนะเขาไม่ได้ขับเคลื่อนไหวนะ
ถูก
ไปจีไปเฉี่ยวเขาเลยเนี่ยดูดิไปเบียดรถเขาอะ
ผู้เสียหายเขาก็มาดูรถเขาก็โวยสิครับคุณทวีก็
บอกว่าจะรับผิดชอบ
ให้เบอร์โทรศัพท์
เดี๋ยวรับผิดชอบ
ผมรับผิดชอบให้เบอร์โทรศัพท์
ทุกครั้งนะเวลาเกิดเหตุ
ติดต่อผมเลย
คุณทวีจะพูดคำนี้เลย คุณติดต่อผมยังไงเดี๋ยวผมรับผิดชอบผมดูแลเอง
ผู้เสียหายเขาก็ถ่ายภาพ
ตอน
เอาไว้เป็นหลักฐาน
โดนเบียด
ถ่ายภาพเอาไว้เป็นหลักฐานขณะเดียวกันหลังเกิดเหตุก็โทรไปตามเบอร์ปรากฏว่าไม่มีคนรับสายติดต่อไม่ได้
นั่นสิ นั่นแหละเท่านั้นแหละจะเหลือเหรอในเมื่อหลักฐานมันชัดขนาดนี้ก็ต้องโพสต์ฟ้องโซเชียลสิคะ
เมื่อติดต่อไม่ได้ตามเบอร์ที่ให้ไว้ก็ประจานให้สังคมได้รับรู้ว่าคุณทวีทำอะไรไว้ เรื่องนี้พ่อเสื่อมแน่ๆ
ใช่ค่ะ
แต่
ร้อนมาถึงลูกสาวค่ะ
ลูกสาวก็พลอยเสื่อมตามไปด้วย
ค่ะ
ดังนั้น ในจังหวะสงกรานต์ปีนี้
ค่ะ
ในจังหวะวันผู้สูงอายุต่อด้วยวันครอบครัวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเมื่อวานวันผู้สูงอายุวันนี้วันครอบครัวค่ะ
คุณเอ๋ ปารีณา
จัดมาเลยค่ะ
จัดเต็มคุณพ่อเสียเลย
จัดชุดใหญ่ค่ะเรียกแขกให้คุณพ่อเรียบร้อยเลยแล้วก็เรียกแขกให้ตัวเองด้วย
สังคมคิดอย่างไรครับ
ไป
แต่ที่แน่ๆสังคมคิดอย่างไรผมไม่รู้รู้แต่ว่า สังคมมีคำถามกับคุณเอ๋ เอ๋คิดไง
คิดยังไงอ่ะ
จัดหนักพ่อ
จัดหนักและชุดใหญ่ด้วยนะ
ในวันผู้สูงอายุในวันครอบครัว ในวันสงกรานต์
คุณพ่อรู้สึกยังไงเนี่ยคุณลูกจัดให้ขนาดเนี้ย
จบ ตัดกลับมาที่ถามหาสาวเอ๋ก็จัดให้แล้วนะครับ
ค่ะ